ชีวิตแต่ละวันของวันวันหนึ่งในหนึ่งวันที่ผ่านไปในชีวิตหนึ่งวันของผมนั้น วันจะเยอะไปไหน และ 90% ของเวลาในแต่ละวันที่สูญเสียไปนั้น มักสูญเสียไปกับสิ่งที่เรียกว่า Facebook มันจึงทำให้ผมและหลายๆคนได้รู้ว่า โอ้ชีวิตของมนุษย์นั้นช่างวุ่นวายเสียจริง สงสัยได้เวลาเปลี่ยนอาชีพแล้วมั้งเนี่ย และตอนที่ผมนั่งหาข้อความสำคัญของผมอยู่นั้น ก็ได้เห็นข้อความของน้องคนหนึ่งได้ส่งเข้ามา ข้อความของน้องนั้นมีชื่อว่าตามนี้ 30 วินาที ส่งมาตั้งแต่เดือน 5 เพิ่งมาขึ้นเดือน 6 จากน้องดิวสไปซี่
ข้อความนี้เป็นข้อความที่ถูกส่งมาจากนักเรียนที่เคยเสียชีวิตที่โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ถ้าใครได้ฟังคลิปเสียงนี้แล้ว ขอให้ฟังให้จบ และส่งต่อให้ครบ 15 คน ถ้าใครส่งต่อไม่ครบ 15 คน ขอให้มีอันเป็นไป ส่วนคนที่ส่งครบ 15 คน ขอให้คนที่คุณแอบชอบมาขอคุณเป็นแฟน และมีชีวิตที่ดีต่อไป
อะไรนะ นี่มัน ข้อความสาปแช่งกันถึงตายเลยนี่หว่า แล้วไอ้โรงเรียนมาบตาพุดพันหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยวะ แต่เดี๋ยวนะ
ส่งมาจากนักเรียนที่เคยเสียชีวิต เคยเสียชีวิต เคยเสียชีวิต เคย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 
ข้อความถูกส่งมาจากคนที่เคยเสียชีวิต คนที่เคยแปลว่าเคยมาก่อน แสดงว่ามันเคยตายมาแล้ว แสดงว่ามันเกิดใหม่ เรามาส่งข้อความนี้ หรือว่ามันส่งก่อนมันตายรอบแรก โอ้ เรื่องราวช่างพิศวงเหลือเกิน แล้วไอ้โรงเรียนมาตรพันธ์พิทยาคารมันเป็นโรงเรียนอะไรวะ แล้วถ้าหากว่าเราไม่ส่งข้อความนี้ต่อครบ 15 คน แสดงว่าเราจะต้องตายใช่ไหม แสดงว่าแบบนี้ ไม่มีวิธีอื่นแล้วใช่ไหม ก็ได้ ในเมื่อมันไม่มีวิธีอื่นเลย ส่งต่อให้เพื่อนก็ได้วะ เพียงเท่านี้ เพียงแค่เราส่งแค่เพื่อนของเรา 15 คน เราก็จะหลุดพ้นจากคำสาปของเด็กน้อยคนนั้นแล้ว ทีนี้เราก็จะไม่ตาย
Fuck you asshole!